เนาะ เตื้อมาเถิงอ้ายก็หลับแล้ว ไปเยียะก๋านแหมกำอ้ายก็หลับอยู่อี้น่ะ บ่ได้อู้กั๋นเลยอะ เออ นั่นน่ะแน่ๆ อันนั้นน่ะแน่ ใค่อู้ตวยแม่ก้านี่ ใค่อู้กั๋นก้านี่ นี่ไปแอ่วบ้านเฒ่าหม่อนเนาะ ไปก่อ แอ่วหาเฒ่าหม่อนเนาะ ไง ง่อมหาแม่อี้ด่าหา มาบ่บ้านบ่ได้อ้ายก็หลับสลวดน่ะเนาะ ไปโรงเรียนแหมกำอ้ายก็หลับอยู่เอี้ย โอ้ บ่เอาแล้ว บ่เอาแล้วเนาะ เด็ก